สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Baseus Anti-Lost Tracker นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มความปลอดภัยอุปกรณ์ต่างๆ เผื่อของจะหายโดนขโมยอะไรแบบนี้นะครับ หรือจะเอาไว้สำหรับคนที่เก็บของไม่เป็นที่ขี้ลืมบ่อยๆ แบบผมก็ได้ มันใช้งานได้หลากหลายจริงๆครับ เรามาดูกันว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างครับ ขั้นแรกนะครับ เรามาแกะกล่องกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้เนี่ยมันเป็นของหิ้วนะครับ ของไม่มีของศูนย์ไทย ตัวรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะมีแต่ภาษาจีนเต็มไปหมดเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจเราแกะก่อนเลย แกะเข้ามาดูด้านในนะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งาน ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามีภาษาอังกฤษไหม หรือว่าเราจะต้องเดาจากภาษาจีนนะ โอเคครับ มีภาษาอังกฤษนะครับ ก็ใช้งานง่ายหน่อย นี่ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็น Micro USB นะครับ มีสายสำหรับห้อยอุปกรณ์นี่นะครับ เป็นตะขอหนีบด้วยใช้ง่าย อันนี้ก็เอาไว้ห้อย แล้วก็ตัว Anti-Loss ของเรานะครับ ตัวนิดเดียวเองให้ดูนะครับ ไซส์เล็กมากๆ อยู่ในมือผมนี่มินิเลย เดี๋ยวผมเทียบกับเหรียญ10 บาทให้ดูนะครับ ให้ดูไซส์นี่ครับ ต่างกันนิดเดียวเท่านั้น มา เรามาดูสเปคของตัวนี้กันก่อนนะครับ คือตามสเปคเนี่ยมันจะมีอยู่ด้านข้างนะครับ มันสามารถระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำสูงสุดเนี่ย 80 เมตรเลย ซึ่ง 80 เมตรนี่ผมเข้าใจว่าต้องเป็นแบบพื้นที่โล่งๆเลย ไม่มีอะไรป้องกันนะครับ ถ้าแบบในตัวบ้านอะไรพวกนี้ก็อาจจะแคบกว่า หรือในห้างนี้ก็จะแคบกว่า พวกนี้มันจะสัญญาณรบกวนเยอะ Bi-direction Reminder คือตัวนี้มันจะมีแอปมือถือนะครับ พอเราลงแอปในมือถือเนี่ย ปุ๊บเสร็จ สมมุติถ้าเราหามือถือไม่เจอแต่เรามีไอ้ตัวนี้อยู่ เราสามารถสั่งตัวนี้ให้ตัวที่ตรงมือถือแบบส่งเสียงร้องได้ ต่อมาคือ Sound Effect Option ก็คือเราสามารถปรับแต่งเสียงได้นะครับ แล้วก็ Mini and Compact ก็คือไซส์เล็กอย่างที่เห็นเลยครับ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ว่าทำอย่างไร โอเค ซึ่งอันนี้เราก็มาเปิดกันสดๆเลย เพราะผมก็ยังไม่เคยใช้ ขั้นแรกก่อนใช้งานนะครับ ตัวนี้เราเนี่ย จุกข้างบนเนี่ยครับที่เป็น เนี่ยเราสามารถเปิดออกมาได้นะครับ จะเป็นช่องชาร์จไฟ Micro USB อันนี้เราก็ไปชาร์จไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สำหรับคนที่ถามว่าโอ้โหต้องชาร์จไฟด้วยแบบนี้มันต้องชาร์จไฟบ่อยหรือเปล่านะครับ อันนี้ตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถอยู่ได้มากกว่า 3 เดือนต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง ซึ่ง 3 เดือนเนี่ยมันใช้คิดกรณีที่ว่าเราใช้งานของมันเนี่ย 15 ครั้งต่อวันเลยทีเดียว ซึ่งผมคิดว่า เราคงไม่ใช้กันเยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย 3 เดือนเกินแน่นอน เรียกชาร์จลืมแล้วค่อยมาชาร์จใหม่ก็ยังทันนะครับ ชาร์จไฟเสร็จแล้วครับ เราก็มาลงแอปกันนะครับ ก็คือเข้าไป search ชื่อนี้เลยครับ Baseus Smart ในไม่ว่าจะเป็น Google Play หรือตัว App Store ของ iOS ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ติดตั้งแอปก่อน ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดแอปขึ้นมา มาดูกันว่าเราจะใช้งานมันอย่างไรต่อ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ทำการ sign up เข้ามาเรียบร้อยนะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็กดบวกข้างบนนี้เลยเพื่อเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ต่อมาเราก็มาหาอุปกรณ์ของเรา ก็คือเจ้า Baseus T3 นี่นะครับ กด add เลยนะครับ ต่อมาเขาจะขอ location ของเรา เราก็อนุญาตไปนะครับ เราก็ทำตามแอปเลย ให้กดปุ่มของค้างเอาไว้นะครับ 3 วินาที รีบจังเลย กด 1 2 3เรียบร้อยครับ ง่ายมากเลยแป๊บเดียว เจอกันเองอัตโนมัติ นี่ครับ เจอแล้ว แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรเลย ง่ายมากๆ เรากดไฟล์ ก็จะมีเสียงออกมาแบบนี้นะครับ เรามาดูกันว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกนะครับ ตัวในแอปเนี่ยมีการบอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ เราเข้ามาตั้งค่าเลย สามารถเลือกรูปได้ด้วยนะ ว่าจะใช้รูปอะไร จะเป็นรูปของเราเอง หรือว่าจะเป็นรูปของมันก็ได้ อันนี้ในกรณีที่สมมุติเรามีอุปกรณ์หลายชิ้นเนี่ย เราก็อาจจะแบบว่า ติดกับอุปกรณ์ต่างๆ มือถือบ้าง กระเป๋าสตางค์บ้าง แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ติดๆๆเอาไว้ เราจะได้ดูกันง่ายๆว่ามันคืออะไรนะครับ ตั้งชื่อได้ด้วยนะครับ แล้วก็ alert นะครับ มันก็จะมีถ้า สมมุติถ้ามือถือกับเจ้าตัวนี้เราอยู่ห่างกันเกินไปนะครับ ก็คือเราอาจจะทำของที่เราผูกเอาไว้หล่นหรือหาย มือถือเราก็จะแจ้งเตือนทันทีนะครับ ว่ามันหลุดการเชื่อมต่อแล้วนะ เราจะได้รู้ตัวทันนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถเลือกเสียงได้ด้วยว่าจะใช้เสียงไหนที่ ร้องในมือถือนะครับ อันนี้ที่เบานี่คือผมเบาเสียงมือถือเอาไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาคือ device alert ringtone ก็คือ ถ้ามันหลุดเนี่ย สมมุติไอ้ตัวเนี้ยยังอยู่กับเราแต่มือถือเราหาย ตัวเนี้ยก็จะร้องเหมือนกันนะครับ สุดท้ายคือ do not disturb mode ก็คือ ตัวเนี้ยเราสามารถตั้งโซนได้ว่าถ้าอุปกรณ์เราอยู่ในโซนเนี้ยมันจะไม่ร้อง อย่างเช่น เราก็ตั้งได้เลยว่าที่ไหนบ้างนะครับ ตั้งได้ทั้งเวลาสถานที่นะครับ ผมก็อาจจะตั้งเป็นแบบว่าถ้าอยู่บ้านไม่ต้องร้อง เพราะเราคงไม่ทำของหายในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือการทำงานของมันนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ก็คือใช้การส่งเสียงร้อง ถ้าอยู่นอกระยะเนี่ยทั้ง2ตัวก็จะร้องพร้อมๆกันเลย ก็เรียกว่าหาง่ายเลยล่ะครับ ก่อนของหายเนี่ยเรารู้ตัวแน่นอนเพราะว่าเสียงมันร้องดังมาก อันนี้คือเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้คือผมลองเอาให้น้องเนี่ยเอาไปไกลๆไปไกลๆเลย มันจะได้หลุด นี่นะครับ พอหลุดแล้วปุ๊บเนี่ยครับ มันจะมีชื่อสถานที่ขึ้นบอกด้วยนะครับ ว่าครั้งสุดท้ายที่มันเชื่อมต่อคือที่ไหน จริงๆมันควรจะขึ้นแผนที่ด้วยนะครับ แต่ผมเข้าใจว่า แอปน่าจะเกิดบั๊กขึ้นมาทำให้แผนที่ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถ mark ได้ด้วย ว่าอันเนี้ยของเราหายแถวนี้นะ แล้วถ้ามีคนอื่นที่ใช้เจ้า Baseus เหมือนกันนะครับ ลงแอปเนี้ยเหมือนกัน พอถ้ามันอยู่ในระยะเนี่ย เจ้าตัวแอปเนี่ยมันจะทำการส่งบอก ทางเซิร์ฟเวอร์ของมันและ เจ้าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะบอกกับเราว่านี่นะคนนี้เขาเจออุปกรณ์ของเรานะจุดนี้อะไรแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ทำของหายหรืออะไรหรือว่ามีของเล็กๆที่มีค่าแล้วแบบบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนขโมยตอนไหนเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเนี่ยครับเราก็คล้องเอาไว้เพิ่มความมั่นใจอีกชั้นหนึ่งได้ดีมากเลยนะครับหรืออย่างผมเนี่ยผมเอาไว้คล้องกับเจ้าตัวหูฟัง True Wireless นะครับเนื่องจากมันมีไซส์เล็กซึ่งบางทีเนี่ยเราก็อาจจะหลงลืมว่าเราวางไว้ที่ไหนอะไรแบบนี้เวลาไปต่างที่ต่างถิ่นอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ช่วยได้เยอะมากเลยครับ นะครับสำหรับคนที่สนใจตัวนี้นะครับอันนี้ผมซื้อมาราคา200กว่าบาทเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อเอาไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับ ใครสนใจสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ